วันเวลา ถึงจะผ่านมากี่ฤดูกาล ยางสามพันหนึ่งแปลงนี้ ก็ยังเหมือนเดิม คือไม่ออกอยู่ยังไง ก็ไม่ออกอยู่อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ไม่รู้จะทำเช่นไรแล้ว
สามพันหนึ่งแปลงนี้ไม่ออกเลยทำปืนดีนี้
Oh no.
อยากได้ตัวช่วยไหมล่ะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ นี่คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เมื่อได้รับคำสั่ง ให้เข้าโจมตียางสามพันหนึ่งแปลงนี้ ด้วยภารกิจหลักวันนี้ ก็คือปาสิ่งนี้มาครับ
Uh-oh.
นี่คือ อีโร่ เออ นี่ครับฮีโร่อันนี้อีโร่โอ้โห เรียบร้อย หัวฉีด หัวฉีด กลับบ้านเก่าไปแล้ว <laughs> ฉีดไม่ออกแล้วครับพี่น้อง แต่ไม่เป็นไร ยังมีวิธีการหนึ่ง ตาครับ โอ้โห อ้อม อ้อมเหมือนสาหร่ายในมาม่าเลย ใจแปลงนะครับ ตาแทนการฉีดก็ได้ครับนะ นี่ตาอย่างนี้ครับ ดูครับพี่น้องครับ หากยางของพี่น้องเนี่ย มีปัญหานะครับ ส่วน สามพันหนึ่ง แปลงเนี่ยเป็นของเท่าแก่นะครับ ที่ผมเนี่ยกรีดรับจ้างอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ มันไม่ออกครับนะ ก็เลยต้องพึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ หน่วยจู่ๆก็จบ อย่างนี้ครับ แปลงนี้นี่ นะมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะ อย่างที่พี่น้องเห็น ทีนี้ก็ต้อง มาเสริมด้วยนะ ผลิตภัณฑ์นะ อย่างที่พี่น้องเห็นไปนะครับ หลังจากป้ายสสารนะ ช้างฮีโร่โอ้ย ก็พักเว้นไปหนึ่งคืนนะครับ คือหลายชั่วโมงยิ่งดีว่างั้นนะครับ ทีนี้ครับก็ลองมาดูนะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ คือก่อนหน้านี้ ผมกรีด สามพันหนึ่ง แปลงนี้อยู่นะครับ สี่ร้อยกว่าต้นนะครับ ผ่านมาก็หลายฤดูกาลแล้วแหละครับนะ <laughs> คือมันไม่ออกครับนะ กรีดก็ต้องหนาอย่างนี้แหละ สี่ร้อยกว่าต้นพี่น้องครับ ออกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้ ห้า ปีสุดก็สามสิบแล้วครับ ซึ่งถ้าลักษณะอย่างเนี้ย ผมขายน้ำยางสดนะครับ สี่ห้าร้อยต้นเนี่ยมันต้องห้าสิบกว่ากิโลขึ้นไปนะครับ ถึงจะ ถือว่าเป็นปกตินะครับ แต่เนี้ยโอ้โหนะครับนะ ยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ย ถือว่ามันไม่เหมาะนะ <laughs> กับลักษณะหรือว่าจำนวน ของต้นยางนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่จริงๆครับผมป้ายไปสองสามอ่ารอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นเช่นไร โอ้ เอ้า อ่า ได้ผลเกินคาด พอใจสูตรนี้นะครับ มันดีขึ้นมาจริงๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเลือกตายเฉพาะต้นที่ มันออกนะครับ มัน คือต้นที่มันไม่ค่อยออกเนี่ยมันก็ มีให้เก็บขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างต้นนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ แค่นิดเดียวสักประมาณช้อนเขียว <laughs> แล้วแถมยังนอนนอนจอกนะครับ แต่ตอนนี้ไปเลยครับนี่ ใช้ได้ขึ้นนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผมใส่กระสอบแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะแล้วอัปเดตราคากันด้วยครับช่วงนี้ครับ ช้างตำริด <laughs> พี่น้องครับ นี่ มัดจุกปอดติดตัวเลยนี่ นะ จากยี่สิบว่าโล ฮะเรียกนูโยเกียมนี่ได้ นะตุกใส่รถโยเกียมนี้ นี่วังนี้มัดจุกปอติดฮ่าฮ่า ว่าปลื้อวะบ้านเราว่าช้างตำริดครับ แล้วผมก็นำไปขายเป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือบิลเงินสดนะ <laughs> เช็คน้ำยางครับ เนี่ยครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง โอ้โห โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ